แล้วก็มาดูคุณบุากรของพระพุทธเจ้าบ้างพระพุทธเจ้าทรงพยากรไม่กับพระอนันทะนนดูก่อนอนอนนท์ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปีจะเกิดการ้ล่แรงจะมีการรบราข้าวฟันซึ่งกาาันและกันผลเหล็กจะต,ตกจากอากาศไฟจะลงมาจากอากาศจะเผาบ้านให้ประชาชนบุคคลให้พินาศจะมีการล้มตายซึ่งกันและกันเป็นมาก แต่ว่าอนันทะดูก่อนอน,น์ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปี <c oughs> <c oughs> มันจะถือว่าเป็นการร้ายแรงนักยังหาไม่ได้หาได้ใหม่ทั้งนี้ก็เพราะว่าหลังกึ่งพุทธกาลไปแล้วอนัน,นทโดูกรอ,อนนจะมีการจะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนคือเพราการก่อนกึ่งพุทธกาลมากยักยักนอกพระศาสนา จะรบราคือรจะรบราข้าฟันขึ้นกันแลกกันแอ้ <c oughs> ยักษ์นอกพระศาสนานะไม่ว่ายักษ์นอกพุทธศาสนาเนะี่ยหมายถึงคนที่ไม่เคารพพระพุทธศาสนาจะรบราข้าวฟันขึ้นกันแลกกันแต่ต่าง่าฝ่ายจะล้มตายกัฝ่ายละมากมากสมณทีพราณ์จะล้มตายจะตายไปฝ่ายละครึ่งจึงจะเลิกลากันสําหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนา จะมีภัยเหมือนกันแต่ไม่ร้ายแรงนักอันนี้เป็นคำมีจารย์พระองค์สมเด็จพระสัมมา,ส,มมาสัมพุทธเจ้า